ก่อนพี่น้องเขา
สวัสดีค่ะ
เขาโกกล้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ จ้ะ
ดังหลายบ่แม่นเบิกทรัพย์ดังเด้เลขปู่ฤาษีผู้ใดก็ตามหา
พ่อ จาก
อันเลขเพิ่นเข้ามา7งวด
อืม 7 งวด
เสียอันเพิ่นดังทางอุบลทางเขมราฐ
อืม
ปล่อยทางพุ่นบ่มีไผขายเลยเลขน่ะ
บ่
เพิ่นก็เลยมาปล่อยทางอุดรได้โทรมาให้
เลขดัง ปู่เอาจั่งใดคะเลขนี่
แม่น ปู่ฤาษีเหล็กไหลปู่อุดมเป็นหยังคือว่าเหล็กไหลเพิ่นเอาเลขเหล็กไหลอะนะก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเพราะว่าเรื่องจั่งซี้น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บางคนก็บ่เชื่อบางคนก็ว่าเออมันก็คล้ายๆหินนี่แหละเบิกทรัพย์คิดว่ามันสิเป็นคล้ายๆหินดำๆนี่แหละเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าเหล็กไหลเพิ่นไปเชิญมาเองอยู่ทางฝั่งลาวเพิ่นว่าเพิ่นไปปฏิบัติในถ้ำเพิ่นได้เชิญมาได้จุด38นี่ยิงบ่ออกยิงมาโลดยิงบ่ออกว่าซั้นคนได้นำหาหลาย
อืม อืม โอ้
โอ๊ยอย่าว่าไปยิงปู่ฤาษีเด้อบาดนี้พี่น้องเพิ่นว่ายิงบ่ออกเอาเงินล้านมาวางเลาก็บ่ขายเลาว่าเฮ็ดจั่งใดเลาก็บ่ปล่อยเลาว่าแต่ว่าเลาบ่ได้เอาไปใช้ทางอื่นดอกเลาเอามาขอเลขเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
ขอเลขให้ญาติโยมให้คนให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ถูก
ค่ะ
แล้วก็มาช่วยเลาสร้างวัดสร้างวาจั่งซี้นะเพิ่นได้ย้ายมาอยู่วัดใหม่เดะนี่อยู่เขมราฐ
จ้ะ เอาแบบใดเนาะค่ะ เหล็กไหลนี่
เอากะโปบักพร้าวนะกะลาบักพร้าวกะโปบักพร้าวงมใส่เหล็กไหลงมแล้วก็เพิ่นก็มีคาถาสวดเราก็บ่จักว่าเพิ่นสวดแบบใดเนาะเพิ่นจะมีคาถาสวดสวดจนกว่ากะโปบักพร้าวนี่กระเด็นออกแต่ว่าเพิ่นสวดดึกเดะประมาณเที่ยงคืน
อืม ค่ะ ก็
เที่ยงคืนนี่แหละเพิ่นจะสวดสวดจนกว่ากะโปบักพร้าวสิกระเด็นออกมาเองนั่นแหละคือได้เลขเลขออกแล้วเพิ่นว่า
เลขอยู่หม้องใด
อยู่กะโปเลย
อยู่กะโปเลย
ค่ะจับกะโปบักพร้าวขึ้นมาเพิ่นว่า
หงายขึ้น
แดงจึ่งครึ่งเพิ่นว่า
บ่ อยู่กับกะโปเลยบ่
แดงคือจั่งมีเอาคนเราเอาคือจั่งเราเอาปากกาเมจิกไปเขียนใส่ไว้นี่เพิ่นว่า
โอ้
แต่บ่เคยเห็นจักเที่ยก็อยากเห็นอยู่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสสิไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกบ่เคยเห็นคือกัน
กระเด็นออกมาแล้วมันออกมาจักตัวคะแม่น 3 ตัว 2 ตัวจั่งซี้บ่
3 ตัว 2 ตัวแล้วแต่เขาสิให้
โอ้
งวดที่แล้วน่ะ44แดงจึ่งครึ่งเลยแต่หั้นบ่เชื่อเพิ่นน่ะมันละออกอีหลีออก
อืม
โอ้
44คักๆ
ค่ะ
แสดงว่า FC ก็
จักสิอยากได้เลขหรืออยากได้เหล็กไหลบุนี่
<laughs>
โทรขอเบอร์นี่เบิดมื้อเบิดคืนเลย
จักงวดแล้วก็ค่ะ
อัน
ก่อนที่เราบ่ทันได้ไปจักงวดแล้ว
เพิ่น ก่อนที่บ่ได้ไปน่ะ7งวดออกมาออกให้เบิกทรัพย์บ่หั้นเป็น8งวดนี้งวดที่9ก็เลยถามว่ามันถูกแล้วมันถูกโดนบ่
ค่ะ
ปีหนึ่งหลุดอยู่2เที่ย2เที่ยแล้วว่ะเข้าเบิดปีแล้วว่ะบ่แตก2ก็แตก3แต่ส่วนมากเลขเลาน่ะมันสิมา3ตัวคันส่วนมากมันจะออก3ตัวเลาว่า
ค่ะ
ก็เลยอยู่ยาก อันเจ้ามือเสียเงินหลาย มันถูกสามตัวตรงๆนะบ่มีกลับบ่มีหยังเพิ่นว่ามันตรงโพดเลาว่านะ มีบ่หั้นน่ะออกสองแต่ว่างวดนี้เพิ่นย้านแตกสามอยู่เพิ่นว่า ย้านแตกสามอยู่เด้องวดนี้มันชัดแรงเพราะว่างวดนี้ก็กระโปงบักพร้าวกระเด็นออกคือเก่า คันเด็นน่ะเอาโลดเด้อโยมโอ้เพิ่นบ่ได้ว่าโยม อันคันกระเด็นออกล่ะซื้อโลดเด้อเบิกทรัพย์เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยถามว่าตัวใดล่ะปู่งวดสิมานี่ว่าซั้น
ตัวใดล่ะบัดนี้พี่น้อง
เพิ่นก็ว่าแดงจึ่งครึ่งแต่ว่ารอบนี้สิแตกสามเพิ่นว่ามันชัดแรงแล้วว่ามันใหญ่โตชัดโตใหญ่เลย
ค่ะ
080
080
080
ล่าง24
24
ค่ะ
080ล่าง 24
กับ 00นั่นแหละก็
กับ
แต่ละงวดนี่
เลยว่า
00นำ
เพิ่นให้ส่ำนี้ตลอดบ่ค่ะ
แค่นี้ค่ะ
บ่หลายเนาะ
บ่แค่นี้จบเลย คือให้เที่ยเดียวแล้วเลยสินะเลขเพราะว่ามันเป็นเลขมันเป็นเลขฝันเนาะคันฝันมันฝันหลายเที่ยซั่วเลขสิออกแม่นบ่อันนี้เป็นเลขที่ว่าอั่น เพิ่นเฮ็ดพิธีเอาเพิ่นนั่งเอาเฮ็ดเอาเพิ่นเอากระโปงบักพร้าวไปงมแต่ก็บ่เคยเห็นจักเที่ยเดะเป็นคนแรกที่สัมภาษณ์มาแล้วมาพ้อเอากระโปงบักพร้าวไปงมเหล็กไหล
เลขทำพิธีเนาะพี่น้อง
แล้วก็สวด สวดจนกว่า กระโปงบักพร้าวสิกระเด็นออกเอง
อันมื้อเฮ็ดพิธีนี่เราอยู่นำอยู่บ่ค่ะ
อืม
บ่แต่ว่าเว้าอั่นคือจั่งเห็นภาพนี่
เราสอเพิ่นเนาะ
เพิ่นทสอเพิ่นคักหลาย
คือเราสอเบิกทรัพย์นี่แหละพี่น้อง
เพิ่นก็เลยว่าคันถูก สามตัวก็มาตั่วเพิ่นว่ามาถ่ายตั่วให้ไปถ่ายนำได้บ่ตอนเอานี่ว่าซั้นได้เพิ่นว่า
ค่ะ โอ
คันอยู่ใกล้ก็เสร็จหม้องก็ลอยหั้นแหล้วอันนี้อยู่พู้นเขมราฐ
ค่ะ เพิ่นอยู่ไสน้อ
ทางเขมราฐตอนนี้แม่นทางอุบลตอนนี้
เข้ม อุบล
ป๊าด
อั่นทางพู้นน่ะ กำลังตามหาตัวปู่คักเลย
ตอนนี้ปู่อยู่ไสค่ะ
ตอนนี้เนี่ย บ่รู้ว่าอยู่วัดใดแต่ว่ารู้แต่ว่าอยู่ทางพู้นอยู่เทิงภูเพิ่นว่า
อ้าวแล้วเบิกทรัพย์ได้ตัวเลขมาจั่งใด
เพิ่นโทรเข้ามา
อ๋อเพิ่นโทรสายตรงเข้ามาหาเบิกทรัพย์
เพิ่นว่า สายตรงเข้ามาเพิ่นเลยว่า
เพิ่นอยากบอกแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นอยากบอกเพิ่นสร้างวัดน่ะค่ะ เพิ่นก็เลยแบบว่าอยากให้คนที่ถูกน่ะร่วมบุญนำเพิ่นจั่งซี้นะ
เพิ่นกำลังสร้างหยังน้อ
เพิ่นบอกอยู่หั้นแล้วมันซื้อบ่ได้มันอั้นแต่เจ้าบอกเที่ยก็ได้ย้ายบอกเที่ยก็ได้ย้ายแต่ว่าปู่บ่หลาบดอกเพิ่นว่า
ค่ะ
ปู่ก็หาอั่นบ่ได้เลขปู่ก็สิเอาด้วยกล งวดนี้คนไปกวนเลาเลาเอาเลขบ่ได้เลย
ค่ะ
บ่ให้เลานั่งเอาเลขอะนะ เลาก็หลอยสนเลาว่าเลาลี้สนไปหานั่งหลอยเอาเลขคือเก่าว่าซั้นเพิ่นน่ะว่าจั่งซั้นนะ
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้ยเก็บบ่ได้เนาะปู่ก็เลยบ่ทันกวนเพิ่นปานใดนะงวดนี้คือว่าให้มันแตกอีกจักงวดซะสินำไปฮอดว่าให้มันแตกสามเนาะเพราะว่าก็ซื้อไว้นำเพิ่นอยู่ดอกงวดนี้ไว้พอฟังอยู่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าว่าทางพู้นเขาเจ้าซื้อหลายนั่นแหละเขาเจ้าได้แต่ว่ามันอั้นแล้วล่ะ ทางพู้นอั้นแต่ว่าทางพี่อาจจะซื้อได้เนาะค่ะ
ทางพี่อั้นบ่น้อพี่น้อง คอมเมนต์มาแหน่
080 24แล้วก็เพิ่นว่าก็อย่าลืมเด้อ00น่ะ กันไว้แน่เพิ่นว่าโตกันเล่าโตกัน00
080แล้วก็24ตัวกัน 00บ่ค่ะ
24 24นี่มาเน้นล่างค่ะ 080น่ะมาบน
ล่างอย่างเดียวบ่
แต่ว่าเพิ่นว่าย่านมันออกเป๊ะๆอยู่ย่านตรงๆอยู่080แล้วว่าแหม
อืม
แล้วว่าจั่งซี้แหม
บัดนี้ ที่ว่าให้บอกบุญนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดจั่งสร้างหยังก่อค่ะ
อันเพิ่นสร้างอิหยังศาลาวัดบ่ก็ประมาณนี้แหละสร้างศาลาสร้างโบสถ์ประมาณนี้แหละก็บ่ศาลาก็โบสถ์นี่
คือว่าตอนนี้ยังบ่ชัดเจนเนาะ
ยังบ่ชัดเจนเพราะว่าก็บ่คันรู้จักเพิ่นปานใดนะได้ยินแต่เสียงเนาะบ่คันได้ไปฮอดวัด แต่ว่าเพิ่นก็ให้ไปอยู่ดอก
อ๋อเพิ่นบอกอยู่
ถ้าจะเราจะไปถ่ายแม่น
หมายความว่าเพิ่นก็สิรอให้พี่น้องนี่โชคให้หมานก่อน
แม่นก็เลยว่า
เกิดหมานก็จั่งร่วมทำบุญซี้บ่ค่ะ
อยากได้สามตัวพู้นแหล้วปู่อันหม้องสิแล้วเนาะวัดวาก็ได้ FC ก็สิไปหลาย
ค่ะ
เพิ่นก็ย้ายมาหลายหม้องแล้วเดะเพิ่นบอกแม่นหลายเพิ่นว่าเราก็เว้าตามเพิ่นเว้าเนาะ
ค่ะ
ย้ายมาหลายหม้องแล้วเดะปู่อันบอกสามตัวตรงๆนี่มาหลายงวดหลายเพิ่นว่าปีหนึ่งหลุดเที่ยสองเที่ยแล้วว่า
ถูกหลายจนบ่ ถูกหลายจนได้หนีแม่นบ่นี่ค่ะ
อืม
หนีเขาถูกเบิดบ้านเนาะเลาก็ย้าย
หนีเจ้ามือ
อืม
อันนี้ย้ายมาใหม่เดะหม้องนี้นะเลามาช่วยพระสร้างเพิ่นสิมักไปอยู่นำวัดเพิ่นเป็นฤาษีเพิ่นเป็นฤาษีแต่ว่าหน้าตาก็บ่เคยเห็นรู้แต่ว่าเลขแม่นนั่นน่ะ
อืม อืม
ค่ะแล้วก็เขตอุบลตอนนี้โอ๊ยมีแต่ผู้นำหาบ่มีเบอร์ก็นำหาพี่น้องหลงทีปหลงแดนนำหาให้ควักเลยแถวนั้น
เนี่ย เว้าจั่งซี้นี่ FC ก็สิได้นำหาคือกันเดะค่ะพี่น้อง
เพิ่นก็อยากนำนั่นแหละเดี๋ยวมันแตกงวดนี้ก่อน
แต่ว่าพี่น้องอย่านำหายากต้องให้ติดตามทางเรานี่เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวมันแตกงวดนี้ก่อน ติดตามทางเราก็ได้หรือว่าอั่นเดี๋ยวก็สิสอเพิ่นอีกเที่ยหนึ่งเนาะว่าคันคนไปหลายเดะปู่
ค่ะ ค่ะ
วัดอยู่หม้องใดอยู่แจใดก็สิได้สอเพิ่นให้มันแตกงวดนี้ก่อนต้องถามเพิ่นอีกรอบก่อนน่ะค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ให้เบอร์ไปเพิ่นบางส่วนที่โทรมาบาดนี้เพิ่นเลยว่าคนเขาไปกวนปู่หลายหลายเพิ่นว่าเขาก็บ่อยากให้เฮ็ดจั่งซี้นะ
ค่ะ ก็เลยบ่ปล่อยเบอร์แม่นบ่ค่ะ
ก็ยังบ่ทันได้อันนั้นอยู่เดี๋ยวให้เลขเพิ่นแตกให้เลขเข้าซะก่อน
ก็คือว่าคันให้เลข
ก็อาจสิให้ปล่อยเลย
ถ้าแม่นว่าเลขเข้าก็คือแอดมินแต่ละช่องก็
คือก็สิ
รับมาแจ้งทางอั่น
ค่ะ
เบิกทรัพย์เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
จั่งว่าสิ ถ้าแม่นว่าเลขเข้าจั่งไปร่วมทำบุญนำกันเนาะ
ก็สิบอกพิกัดว่าเพิ่นอยู่หม้องใดจั่งซี้นะเพราะว่าบ่รู้พิกัดแน่ชัดว่าแต่อยู่เทิงภูเทิงภูแถวเขมราฐว่าซั้นก็บ่เคยไปจักเที่ยเนาะจักภูใดบัดนี้แค่ส่ำยินส่ำนี้น่ะเขาก็นำหาขึ้นภูขึ้นดอยไปสู่วัดแล้วเดะเพิ่นก็ยังว่าคนไปหาเพิ่นหลายเพิ่นก็ยังว่าอันนี้ก็บ่เคยไปแต่ว่าอยู่เทิงภูอยู่
ค่ะ
อืม
เขมราฐ
แต่ว่างวดนี้เพิ่น
ค่ะ
เออ
เน้นเพิ่นย้ำว่าจั่งใดแหน่คะสดๆเลย
080ย้านตรงอยู่ย้านออกตรงอยู่ปู่ย้านมาตรงๆเพิ่นว่าจั่งซี้โอ๊ยให้มันมาแหน่ปู่ซั้นดอก
ค่ะ
ให้มันมามันดังๆแหน่สามตัวตรงๆซั้นดอกเบิกทรัพย์บ่ย้านดอกสินำฮอดวัดพู้นน่ะคันสามตัวตรงๆเลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
อืม
มาแหมโยมบ่ไกลดอกเพิ่นว่าอุดรอุบลเพิ่นว่า
ค่ะ
แสดงว่าขันมางวดนี้จะเป็นงวดที่ 9เนาะค่ะเนาะ
เติบอยู่เด้อปู่ซั้นน่ะ วันที่9ค่ะแต่ว่าเน้น080
อืม
24แล้วก็00 คันเราไปตัดเอาเนาะแต่ว่าก็มัก80ล่ะถ้าเบิกทรัพย์มักเบิกทรัพย์ก็ไปดึงแต่อันลอตเตอรี่80
ค่ะ ค่ะ
80 08เพราะว่า24น่ะซื้อแต่งวดที่แล้วเด้เฮ็ดเสร็จเนี่ยมันออก44
จักงวดแล้วก็ค่ะ
ค่ะ
อันเก้างวดแล้วงวดที่เก้านี่ปีหนึ่งหลุดสองเที่ยน่ะ
เก้างวด อยากให้ย้ำ
เอาตัวเลขโซ่ให้อีกเนี่ยค่ะโค้งสุดท้ายให้
อยาก
FC เบิ่งแน่ค่ะก่อน
ไอ้มีตัวเลขนะ
เป็นเลขจาก
ที่พี่น้องสิ
ปู่ฤาษีอุดมปู่เหล็ก
ค่ะ
ปู่ฤาษีอุดมปู่เหล็กไหล
ไหลค่ะ
ปู่เหล็กไหล
ปู่ เหล็กไหลนะคะ ปู่ฤาษี
เหล็กไหลปู่อุดม
อืม
<laughs> บ่ได้เขียนฤาษี
เลขเราบ่หลายดอกส่ำนี้แหละ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
คือ ปล่อยเที่ยเดียวแล้วเลยว่าซั่น
มีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
โค้งสุดท้าย
บ่น่าสิมีเดี๋ยวสิ
ก็คือเพิ่นให้เทื่อเดียวเลยแม่น
ถ้าเพิ่น
โอ้เทื่อเดียว
บ่ค่ะ
มีเพิ่นก็สิบอกเพราะว่าเพิ่นนั่งเอาเดะ
เลย อ๋อ นั่งเอา
มันบ่แม่นเลขฝันนั่งเอา
นั่งเอา
ค่ะก็รอแต่ว่าเพิ่นสิมาย้ำว่าสิออกสิตัวใดหั้นนะสิย้ำ
เพราะว่า
จ้ะ
บ่นะงวดที่แล้วก็ตัวเก่าเดะ
ค่ะ
ก็บ่หยังเดะแต่ว่าเพิ่นว่า
บ่ได้หลายชุดเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นมั่นใจ44เพิ่นว่างวดที่แล้วนะ
เอ้าบ่ค่ะ
ค่ะหันมาพี้แหน่ค่ะ
ก็บ่มักเดะล่ะมันบ่งามเนาะเพิ่นมั่น
ป๊าด
<chuckles>
ใจแต่เราบ่มั่นใจเดะงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วอันเบิกทรัพย์มัก42บ่ค่ะ
มัก42 44ต้องเป็น42คักๆเอาแต่หูเจ้าของหั้นนะ
ค่ะ
ก็บ่ได้ถูกดอกมีแต่ FC เพิ่นถูกส่วนน้อย
ค่ะ
เพิ่นก็เพิ่งรู้จักปู่เนาะก็บ่ค่อยมีผู้ตาม
อืม
ค่ะ
ค่ะแต่ว่ารอบนี้
พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ
คนสิตามหาเลาหลายอยู่รอบนี้นะ
ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
ให้ถูกเด้อปู่เอ้ยปู่ฤาษี
จะได้ร่วมทำบุญกับปู่ฤาษีเหล็กไหลปู่อุดมนะคะ
ค่ะ
ในงวดวันที่1พฤศจิกายน พศ2566 ย้ำตัวเลข 08008 นะคะ
ค่ะ
08 แล้วก็อย่าลืมไปกับ 0880 แล้วก็ 00 แล้วก็ 4224 นะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอ แคปหน้าจอเฮงๆรวยๆสุขุ